ต่อไปนี้เป็นการสาธิตวิธีการทำปาท่องโก๋สไตล์ Pakiew & Sapao ครับ อันนี้นะเราวัตถุดิบนะครับ นี่คือแป้งสาลีซึ่งหาสามารถหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับ หรือว่าจะซื้อกับเราก็ได้ครับ ส่วนอันนี้เป็นยีสต์ผสมสำเร็จนะครับ ซึ่งคุณสมบัติทำให้การทอด ทำให้เกิดความกรอบนอกนุ่มในครับ ส่วนนี้คือน้ำปรุงสำเร็จครับ จากทางร้านเราครับทำให้มีรสชาติหวานเค็มมันอร่อยครับ ต่อไปนะครับ เราจะผสมสูตรยีสต์ผสมสำเร็จนะครับ ที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ ใส่ลงไปในกล่องแป้งนะครับ แล้วเราก็จะทำการ เขย่าให้เข้ากันนะครับ ส่วนเรื่องน้ำนี่เราก็ใส่ไปทีละครึ่งนะครับ เพราะว่าใส่ไปทีละเยอะๆเราจะผสมลำบากนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นวิธีการผสมนะครับ เราต้องใส่ถุงมือสักนิดนึงนะครับ เราก็จะใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เราก็เริ่มผสมนะครับ เราก็คนไปเรื่อยๆนะครับ สักสามนาทีห้านาทีนะครับ ไม่เกินจากนี้นะครับ จนไม่เห็นเม็ดแป้งครับ เม็ดขาวๆที่เป็นเม็ดแป้งนะครับ เราคนเราเรานวดแป้งนะครับ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ มันก็จะได้ แป้ง ที่เข้ากันแล้วนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราปิดฝาแล้วนะครับ เราก็รอเวลา สามชั่วโมงนะครับ แป้งมันก็จะพองจนเกือบ เกือบเต็มบางทีก็เต็มนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปทอดขายได้เลยครับ